สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ หก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ผมเคาะสุกไปเยอะอยู่นะครับ ไม่ใช่สุกสิ ผมเคาะหลวมไปนะครับ ประมาณ สามร้อย โลได้ สามร้อย กิโลนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเมื่อวานบอกว่าลูกสวยไม่มี ทำไมวันนี้เยอะจัง เพราะว่ามัน มันหลวมหมดแล้วนะครับ มันเกินกำหนดที่ผมจะส่งเคอรี่ได้เนาะ มันส่งไม่ได้ เราต้องขายหน้าร้านนะครับ มันหลวมหมดแล้ว และอีกอย่างหนึ่งปัญหาท็อปเริ่มมารบกวนแล้วนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ โชคดีที่ลูกนี้มันสุกแล้ว แต่ว่าลูกที่โชคร้ายก็มีนะครับ ประมาณเกือบเกือบห้าสิบโลได้ อันนี้ก็คือท็อปทั้งหมดเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์เนื้อน่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าท็อปมาลงเนาะ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ลูกไหนที่ท็อปลง บางลูกก็เปอร์เซ็นต์ต่ำ มันจะเป็นส่วนมากซะด้วยซ้ำนะครับ ลูกไหนที่ท็อปลง ส่วนมากจะเป็นเปอร์เซ็นต์มันต่ำนะครับ แต่บางลูกก็แก่จัด ท็อปก็ชอบเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็กรีดออกนะครับ กรีดออกแล้วก็เอาน้ำยาป้ายสุกนะครับ แต้มไว้ เขาบอกว่ามันช่วยได้ อย่างนี้ก็เอาแต้มไว้ลองดูนะครับ เผื่อมันแก้ปัญหาได้ แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นหนักๆนะครับ อย่างนี้ ภูไหนที่เป็นหนักๆผมเอาออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็อย่างตัวนี้เนี่ยครับ มันเป็นหนักเนาะ เป็นหนักผมก็เลยเอาออกซะเลย กลัวว่ามันจะไปลามถึงเพื่อนนะครับ แต่ว่าลูกนี้ผมให้ดูนะครับ สีสวยมาก นี่นะครับ เนื้อดิบนะครับ เนื้อดิบ ดูจากตรงนี้ก็รู้เลยว่าสีสวย เนื้อหนึ่งแน่นอน เท่าที่ผมดูนะครับ อันนี้เสียดายมาก เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นทุเรียนบวชชีดีกว่าเนาะ อร่อยดีนะครับ ทำทุเรียนบวชชี ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวไหนที่มันไม่ไหวนะครับ ผมก็เอาแยกไว้ ส่วนลูกนี้นะครับ ลูกนี้เปอร์เซ็นต์เนื้อก็ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเป็นลูกเล็กเนาะ ได้สีดิบ นี่ครับ ดิบเลยนะครับ ดิบเลย สีดิบสีนี้ก็โอเคอยู่ น่าจะเป็นประมาณ ประมาณเนื้อสองเนาะ ตีให้เนื้อสองแล้วกัน สีก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นเยอะนะครับ มันเป็นตรงนี้ เป็นตรงนี้นะครับ มันเป็นทั่วลูกเลย ผมก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะคุ้มนะครับ ไม่น่าจะคุ้ม เอาทิ้งทั้งลูกเลยดีกว่า อันนี้ก็มันยังดิบอยู่ เอาไปทำทุเรียนบวชชี น่าจะอร่อยนะครับ นะครับ สีดิบ ลูกเล็กนะครับ ลูกนี้ลูกเล็ก อันนี้เป็นของแผงนะครับ เป็นของที่ไปยกมาจากแผงเนาะ อยู่ที่แผงก็น่าจะคืนสองคืนแล้วนะครับ กว่าผมจะไปเอามา มันก็เลยสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสีได้ขนาดนี้ ถือว่าโอเค น่าจะถ้าต่ำสุดสีนี้นะครับ ผมว่าไม่น่าจะขาดทุนนะครับ นี่นะครับ สีขอให้เป็นสีนี้นะครับ ต่ำสุดเลย คืออ่อนที่สุดคือขอเป็นสีนี้ ผมว่าทำกำไรได้ครับ สบายมาก ต่อให้เป็นปัญหาท็อปลงก็ยังยังรับไหวนะครับ ตั้งร้านแล้วนะครับ ก็ยังตั้งไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเอามาแกะก่อนเลย เดี๋ยวผมเอาลูกท็อปมาแกะเลยนะครับ ไล่แกะลูกท็อปก่อน ลูกไหนที่เป็นท็อปแล้วก็สุกแกะได้ผมก็จะแกะเลยนะครับ นี่เป็นท็อป อันนี้น่าจะหนักอยู่นะครับ เดี๋ยวแกะเลย แกะลูกนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ลืมเอาถาดมานะครับ ขออนุญาตใช้เสื่อนะครับ ปูก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาถาดมาครับ ลูกนี้สุกกำลังกินเลยนะครับ อือหือ สีสวยใช้ได้ สีไม่เข้มมากนะครับ แต่สวยอยู่ อันนี้ท็อป นี่นะครับ ท็อปจากภูนี้ ลามมาหาภูนี้แล้วนะครับ ยังดีที่สุกไวถามว่าถึงเนื้อไหมลูกภูนี้ไม่ถึงนะครับ นี่ครับ ยังสวยอยู่เลย ก็สรุปแล้วได้ทิ้งไม่เยอะนะครับ มันเป็นท็อปหนักตรงนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ได้ทิ้งแค่เม็ดนี้เม็ดเดียว เม็ดเดียวจริงๆนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าที่เหลือมันมันใช้ได้เลย ไม่ถึง ไม่ถึงยังสวยอยู่ โอเคเลยครับ ตัวนี้เราก็เอาไว้ชิมเนาะ แต่ว่ารสชาติน่าจะเปลี่ยนแล้วแหละ รสชาติน่าจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่าที่เหลือนี่คือรสชาติได้เลยนะครับ ฟังเสียงลูกนี้มันคลับคล้ายคลับคานะครับ เหมือนจะสุก แต่ก็เหมือนจะไม่สุก เดี๋ยวเราต้องเช็คดูเนื้อก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าสุกทั่วหรือเปล่า อ่า ได้อยู่ เดี๋ยวเอาอีกสักฝั่งหนึ่ง เพื่อความมั่นใจ ใช้ได้ครับ แกะเลย ลูกนี้พูอ้วนมากนะครับ มีครับ
มีค่ะ
ลูกหนึ่งไม่ต้อง
<laughs>
เลือกเลยจ้า
เลือกแล้วครับ มาแบบไหน มาต่อกันนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแฟนผมบอกว่าผมพูดมาก เดี๋ยวเราจะมากรีดกันแบบเงียบๆนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกเล็กกันบ้างนะครับ ว้าว ลูกเล็กนะเนี่ย เนื้อหายไปไหนหมด แกะตกไซส์กันบ้างนะครับ ลูกนี้มีสองพูนะครับ สองพูเม็ด ใช้ได้ แกะตกไซส์อีกสักลูกนะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวคนจะว่าเราแกะเอาแต่ ลูกเนื้อเยอะๆ เอามาทำใส่ถาดนะครับ เนื้อน้อยก็ทำครับ ลูกนี้ได้พูเต็มๆนะครับ พูเดียว แล้วก็ได้อีกสองเม็ด ลูกนี้ได้หนึ่งพูสองเม็ดนะครับ ก็มันจะเฉลี่ยใส่กันพอดีนะครับ ตัว เอ บี ซี มันได้พูเยอะนะครับ ตัวนี้มันจะได้พูน้อย แล้วก็เฉลี่ยกันไปครับ หมดแล้ว วันนี้ก็แพ็คขึ้นประมาณนี้นะครับ แพ็คเยอะอยู่ แล้วก็ขายออกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ช่วงบ่ายสองแล้วนะครับ ประมาณสี่ห้าโมงเย็นนะครับ ผมจะขายดีมากเลย ก็ให้ดูสีครับประมาณนี้ เมื่อกี้มีลูกค้ามาซื้อนะครับ เมื่อกี้เลย ลูกค้าบอกว่า เดี๋ยวนี้เขาทำทุเรียนไม่ค่อยแก่เนาะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาแก่กว่านี้ได้จากที่ไหนนะครับ เอาแก่กว่านี้มันต้องสุกหล่นจากต้นแล้วนะครับ เพราะว่าแค่นี้ก็สุดๆแล้วครับ ก็อย่าให้มีการดราม่ากันเลยนะครับ เราก็เอามาลงขำๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ